สวัสดีครับตาสุขีรีนะครับ วันนี้พาทุกท่านไปเที่ยววัดป่าบ้านตาดนะครับ วัดป่าบ้านตาด อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับเราเข้าไปในบริเวณวัดเราก็จะเจอศาลาใหญ่นะครับ ซึ่งทำจากไม้อย่างดีนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ที่เก็บ นะครับของเครื่องใช้ต่างๆของ หลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดครุยนะครับ ชุดครุย ประกาศนียบัตร ต่างๆ ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ ส่วนตัวนะครับของหลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้ก็เป็น พวงหลีด พระราชทานนะครับ ซึ่งในงานพระราชทานเพลิงศพ หลังจากที่เราลงจากศาลาแล้วเราก็เดินเข้าไปในป่านะครับ ข้างๆกับศาลานั้นก็เป็นกุฏิของท่านหลวงตามหาบัวนะครับ นี่เป็น กุฏิไม้นะครับ สวยงามมาก ก็เป็นที่จำวัดนะครับ เราก็เดินไป รอบๆนะครับ กุฏิ ผมก็เดินเข้าไปเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ใช้ หลวงตามหาบัวใช้เดินจงกรมนะครับ ก็ไปเจอ กระจงนะครับ นี่เป็นกระจง ซึ่งออกมาหากิน ลูกไม้อยู่ข้างๆวัดนั่นเองนะครับ มีกระจงอยู่2ตัว แล้วก็มีไก่ป่า บริเวณป่านี้จะมีสัตว์นะครับ ไก่ป่านี้จะขันตลอดเวลานะครับ เราก็เดินรอบ อันนี้ยังเป็นกุฏิของท่านหลวงตามหาบัวนะครับ ซึ่งห้องนี้ ก็เป็นห้องที่ท่านมรณภาพหรือว่าห้องนิพพานนะครับ ซึ่งก็อยู่เราเดินออกมาก็พบ กระรอกเผือกนะ2ตัวนะครับ บริเวณทางเดินก็จะเป็นคำสอนของท่าน ใกล้ๆกับ กันนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ที่สร้างไว้สวยงามมาก ก็เป็นเก็บ อัฐินะครับของหลวงตามหาบัว แล้วก็ได้ก่อสร้างสวยงามมากนะครับ บริเวณข้างในก็เป็น ทรงเจดีย์2องค์ใหญ่นะครับ ข้างในก็บรรจุ พระพุทธรูปซึ่งทำจากทองคำบริสุทธิ์นะครับ ซึ่ง ท่านหลวงตามหาบัวนั้นเคยรับบริจาคทองคำช่วยชาตินะครับ ครั้งหนึ่งซึ่งประเทศไทยนะครับ นี่เป็น ทำจากทองนะครับ เมื่อกี้ที่ท่านเห็นนะครับ นี่เป็นทางลงและ บริเวณนี้ก็กว้างใหญ่นะครับ สวยงามมาก